เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง E I E I E I.
อุ้ยมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังพี่เชอก็ต้องฟังเหมือนกัน คือเหมือนกับว่าไปฝึกงานแล้วทีเนี้ยจะมีแค่เฉพาะผู้ใหญ่ที่รู้ว่าเป็น BNK แต่เพื่อนร่วมงานก็จะไม่รู้เพราะว่าบอกเพื่อนร่วมงานไปว่าชื่อมีนา
ทำไมต้องไปบอกเขาแบบนั้นแล้วเธอก็คือใส่แมสเขาไม่รู้จักหน้าเธอหรอ
ใช่แล้วใส่แมสตลอดเวลาใช่แล้วก็บอกว่าชื่อมีนาที่แบบว่ามาจากมีนานุชเป็นนางเงือก
อ๋อใส่แมสกันตลอดเวลา ช่างสารผ่านตัวเองจริง
นั่นแหละแล้วเพื่อนก็เชื่อว่าอ๋อชื่อมีนาแต่คือมันเหมือนกับว่ามีเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่าคือเพื่อนใหม่ก็คือจากมออื่นก็จะรู้ว่าชื่อมีนาเพื่อนเก่าก็จะรู้ว่าชื่อเจนเออแต่เพื่อนก็จะเรียกว่ามีนามีนาทีเนี้ยเหมือนกับว่า
ๆตอนเนี้ยรู้เพื่อนรู้แล้ว
ไม่คือตอนเนี้ยเพื่อนก็รู้แล้วแต่มันมีสาเหตุคือเจนก็ทำ
อ๋อ
ground ใช่ไหมทีเนี้ยมันก็จะมีแบบเขาเรียกว่าพี่ที่แบบเคาน์เตอร์โน่นนี่นั่น
อืม อืม
ตอนนั้นก็ยืนคุยกับผู้โดยสารแล้วก็ยืนว่างก็คุยกับเพื่อนอยู่ตึ๊ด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 คนที่เคาน์เตอร์ก็วิ่งมา แล้วก็เกาะไหล่หนู
อืม
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยเจน BNK อยู่ไหนอะ แล้วก็เฮ้ยนี่เนี่ยเขาบอกว่าเจน BNK มาที่เคาน์เตอร์เรานี่ก็ หันไปมองก็ หล่อ
ยังมีด้านเหรอแต่เขาอีกเหรอ
ใช่ แล้วก็หล่อใครคือเจน BNK ไม่เห็นเลยนะ มากใช่เขาบอกไม่เขาบอกว่าเจน BNK มาที่เคาน์เตอร์เราสงสัยไปแล้วอย่างเนี้ยนี่ก็ คงงั้นแหละ
แล้วเธอยังเอออต่อด้วยเหรอโอ้โห
แล้วเพื่อนก็เดินไป
ขอโทษเพื่อนยัง
ยัง แล้วเพื่อนก็เดินไปอ่ะสักพักหนึ่งอ่ะก็เดินไปกินน้ำหลังเคาน์เตอร์ไง
เออ
พี่ที่เคาน์เตอร์ก็นั่งแล้วก็หันมามองหน้าหนูหนูก็กินน้ำพี่เขาก็บอกเราหน้าคุ้นๆนะนี่ก็หรอคะหนูก็หน้าโหลนะพี่ เออ
ยังไม่หยุดยังไม่หยุด
พี่ก็บอกชื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวอ๋อชื่อมีนาค่ะโกโกหกพี่เขาไปด้วยเนาะนี่ก็เลยคิดไปคิดมาอ๋อแต่ก็มีแต่คนบอกว่าหนูอ่ะหน้าเหมือนใหม่ดาวิกา หนูก็บอกว่าหน้าเหมือนใหม่ดาวิกาพี่ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยหนูหน้าคนหรือเปล่าเออไม่รู้สึกเหมือนเคยเห็นเราจากที่ไหนสักที่แบบเออพี่รู้จักอ่ะแล้วพอหนูเดินมาจากเคาน์เตอร์คือตอนที่อยู่เคาน์เตอร์ก็มีเพื่อนคนอื่นที่แบบไม่ใช่เพื่อนที่มอเดียวกัน
สาธุ อ่าฮะฉันคนเดียว
เพื่อนก็ วิ่งมาเฮ้ยเธอคือเจน BNK หรอนี่ก็ ฮะ เอามาจากไหนเพื่อนก็บอกก็เมื่อกี้พี่ที่เคาน์เตอร์บอกว่าอ๋อเจน BNK แล้วก็เลยเปิดรูปกันนี่ก็เฮ้ยโป๊ะแตกอะแต่ว่าเพื่อนที่
ที่แบบตอนวิ่งมาตอนแรก
วิ่งมาเกาะยังไม่รู้
อ่า
แล้วก็เพื่อนอีกคนนึงก็เนี่ยมีนามีนาเพื่อนก็เชื่อว่าเออมีนามีนาพอวันถัดมาเท่านั้นแหละข่าวมันก็กระจายไวอะเนาะ คือเพื่อนมันก็เถียงกันเพื่อนมาเล่าให้ฟังว่าไอคนที่เชื่อว่าหนูว่าเป็นมีนามันก็บอกว่า
แต่เขาชื่อมีนานะ
ใช่เขาชื่อมีนาเขาบอกเองว่าเขาชื่อมีนาถ้าเป็นเจน BNK ต้องเล็บแดงเพราะเจนลง story เห็นเล็บสีแดงมันก็วิ่งมา มีนาขอดูเล็บหน่อยสิปกติทาเล็บสีอะไรนี่ก็สีแดงเพื่อนก็ เอาวิ่งกลับไป <laughs> ตอนนั้นหนูก็ไม่ได้เอะใจอะไรหนูก็คิดว่าแบบมันสงสัย ว่าแบบเอ้ยโมนี้ทาเล็บสีอะไร
เธอ ไปขอโทษเพื่อนด้วยนะ ไปขอโทษเพื่อนด้วยนะ สงสารแทนจริง
นั่นแหละหนูสงสารมากเลยอะแล้วคือเพื่อนแบบเถียงทุกคนแทนหนูอะว่าไม่เขาชื่อมีนาจนกระทั่งแบบ
อืม
search ข้อมูลอะ
อืม
ว่าชื่อจริงนามสกุลอะไรก็มาถามหนูมาอ่านแล้วก็เฮ้ย แม่งนามสกุลเดียวกันเลยชื่อเหมือนกันเลยแต่มันบอกว่าชื่อมีนาไม่ใช่เจนมันก็เชื่อหนูอีกอะมันก็แบบมานั่งดูประวัติเดือนปีเกิดมอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็แม่งมีมีนาอย่างเดียวก็คือเดือนเกิดที่เหลือไม่มีอะไรมีนาเลยมันก็ แล้วหนูเดินมาพอดีมันก็เลยเรียกไปมีนามานี่สิ หนูก็หืมเพื่อนบอก
ซื้อขนมไปให้เพื่อนด้วยนะ
นั่นแหละทุกวันนี้เพื่อนก็ มีนาว่าไง สวัสดีมีนา
แขนปักหมุดเรียบร้อย
แต่หมายถึงว่าแบบเพื่อนก็ทุกคนก็พยายามเรียกว่ามีนากันแต่ว่าทุกคนก็เรียกว่ามีนามีนาเพราะแบบเผื่อมีแฟนคลับเดินผ่านมา
โอ้ย อื
ก็จะได้ไม่ฮะเจนเหรอจะได้แค่อ๋อมีนามีนา
ม ไปฝึกงานอย่างราบรื่นนี้
อ้าวตอนนี้แฟนคลับก็รู้หมดแล้วว่าเดี๋ยวว่าชื่อมีนา อะไรเนี่ยเอารู้หมดเลย
เอาเปลี่ยนชื่อใหม่บอกเพื่อนเพื่อนเรียกชื่อเล่นไปนะไม่ใช่ชื่อมีนานะไม่ได้แล้วโป๊ะแตกไปแล้ว
เอา เข้าใจอีกแล้วอ่ะทำไมอ่ะทำไมเป็นแบบนี้อ่ะรู้เลยว่าถ้าเล่นกุสกุสดักก็คือไม่เนียน
ถอนฟันคุดกี่ซี่ ถอนซี่ข้างล่างนี้ซี่นึงแล้วก็เอ้ย ข้างล่างอ่ะผ่าแต่ข้างบนถอนแล้วแบบคือทุกคน <laughs> คือแบบคือตอนผ่าคือข้างบนอ่ะแบบแบบแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็ดึงออกได้เลยอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าข้างล่างมันต้องผ่าใช่ไหมแบบเคยดูคลิปที่แบบเขาผ่าฟันคุดคือเขาจะต้องแบบผ่าเหงือกก่อนแล้วก็ผ่าฟันเป็นสี่ช่องใช่ไหมคะคือหมอก็ดึงแบบดึงแรงมากแล้วแต่มันก็ไม่ออกต้องแบบให้ผู้ช่วยหมอมากดปากข้างล่างมากดปากข้างล่างของเป้ไว้แล้วแบบหมอก็ดึงอีกมือนึงแบบมือผู้ช่วยก็กดปากหมอก็ดึงแล้วคือทุกคนมันเจ็บมากเลยทุกคนคือมันไม่ได้เจ็บตรงฟันแต่มันเจ็บตรงแบบตรงหมอที่กดแบบหมอกดแรงมากอะทุกคนเข้าใจว่าคือตอนที่หมอกดก็คิดในใจว่าแบบอ๋อปากฉันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมไหมแบบปากฉีกแบบ แบบหมอแล้วแบบหมอก็บอกว่าแบบเอ้ยถ้าเจ็บแบบยกมือนะคะแบบหมอจะได้รู้แบบว่าเจ็บแบบหมอจะได้หยุดใช่ไหมเราก็ยกมือแล้วหมอก็แบบว่าเจ็บเหรอคะเป้ก็บอกว่าเออเจ็บเจ็บตรงกราม <laughs> เจ็บกรามค่ะหมอก็อ๋อเจ็บกรามไม่เกี่ยวกันแล้วก็ดึงต่อ <laughs> ดึงต่อเลยค่ะหมอดึงแล้วกดต่อแล้วแบบเหมือนพอวันที่ไปตัดไหมใช่ไหมคะพอตัดเสร็จปุ๊บหมอก็ถามว่าน้องใช่ปูเป้ BNK ไหมคะ อันนี้ก็แบบ คือทุกคน <laughs> คือจะบอกว่าตอนที่ไปคลินิกอะลงชื่อว่าชื่อฟ้าแต่ชื่อจริงชื่อแบบจิรภาแบบบัตรประชาชนก็บัตรตัวจริงนี่แหละแต่ว่าชื่ออะไรชื่อฟ้าแต่โป๊ะแตกหมอก็แบบว่านี่ก็แบบก็ตอบออกไปว่า ค่ะ <laughs> แล้วหมอก็แบบโอ้ใช่จริงๆด้วยคือตอนที่หมอถอนอยู่อะปิดหน้าอยู่หมอก็เลยไม่แน่ใจแต่เพื่อนหมออะโอชิน้องปูเป้นะคะแบบอ๋อ ค่ะ <laughs> แล้วหมอก็บอกว่าแต่ว่าหมอถ่ายรูปไม่ได้ใช่ไหมคะแล้วก็ตอบไปว่าอ๋อค่ะ หนูไม่ได้แต่งหน้า <laughs> หนูไม่ได้แต่งหน้ามาด้วยค่ะเป็นวิธีแบบปฏิเสธแบบว่าแบบไม่ได้ปฏิเสธว่าไปกดของวงแต่อ๋อหนูไม่ได้แต่งหน้าค่ะ <laughs> หมอก็อ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะแต่หมอไม่ได้โอชิเลยไม่ยั้งมือ <laughs> ตอนนั้นหมอยังไม่รู้ไงว่าเป็นน้องปูเป้ไง <laughs> ถ้ารู้ก่อนหมอจะใส่สุดตัวเฮ้ย หมอแค่อะไรปะ หมอแค่อะไรปะแต่ใช้ชื่อแทนได้โหลมากจากปูเป้เป็นเคเป็นน้องฟ้าเอ้ามันเป็นชื่อที่แบบหาได้ทั่วไปไงทุกคนแบบ safe safe ไงแต่เดี๋ยวหลังจากนี้ใช้ชื่อน้องฟ้าไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนแหละจากฟ้าเป็นแดงเขียวเหลืองชมพูเลือกเลย
เจ๊อยากเลี้ยงช้างไหมคะเอ้ยคือชอบช้างนะแต่แบบถ้าให้ไปเลี้ยงแบบไปที่ปางช้างแล้วแบบไปเลี้ยงไปแบบอะไรเงี้ยอยากไปนะที่แบบไปอาบน้ำช้างไปเป็นอาสาสมัครอะไรเงี้ยอยากไปแต่ถ้าแบบให้เลี้ยงอยู่บ้านไม่ไหวนะอุ้ยล่าสุดอะเห็นแบบใน TikTok อะเขาไลฟ์แบบว่าเหมือนให้บริจาคเงินเพื่อซื้ออาหารให้ช้างกันเยอะมากเลยอะทุกคนมันเหมือนมันเกิดจากเขาที่ว่าช่วงนี้เหมือนแบบช้างตกงานอะแล้วตอนแรกอะหนูก็แบบว่าเจออันแรกใช่ไหมก็แบบโอนเงินเลยใจป่าโอนเงินไปเลยแล้วก็แบบเขาก็อวยพรแล้วมันเป็นชื่อไม่จริงอ่ะมันเป็น <laughs> แล้วหนูก็แบบ สมมติใน TikTok หนูชื่ออะไรดี สมสมรหนูชื่อสมสมรใช่ไหมหนูก็แบบโอนตังแล้วว่าโอนเงินแล้วนะคะสู้ๆนะคะคุณป้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วคุณป้าก็ขอให้โอ้ขอบคุณมากค่ะขอให้มีความสุขความเจริญมากๆนะคะคุณสมสมรแล้วเขาก็ย้ำขอให้คุณสมสมรมีความสุขมากๆเลยนะคะคุณสมสมรค่ะคุณสมสมร แต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอกคือแบบถ้าใจเราอยากช่วยมันก็เรื่องชื่อก็ไม่เป็นไรหรอกแต่หนูไม่ได้ชื่อสมสมรนะทุกคนไม่ต้องไป search หา <laughs> ไม่ได้ชื่อนั้นสาธุไปดิใช่แล้วก็สาธุถือว่าเราได้ช่วยเขาแล้วแหละแต่ถึงแม้ว่าคุณที่เขาพูดชื่อจะได้ จะได้พรไปก็ตามแต่ไม่ได้ชื่อสมสมรนะคะแอค TikTok ไม่ได้ชื่อสมสมรไม่ต้องไปหานะลองไปเจอสมสมรอื่นเด้อแล้วแบบพอเลื่อนลงมาแบบเลื่อนไปเรื่อยๆก็เจอไลฟ์อีกอะแล้วแบบคือช่วงแรกๆหนูว่าคนน่ะน่าจะสามารถที่จะช่วยได้แต่เราแบบในเรื่องของการบริจาคเราไม่สามารถที่จะช่วยได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่า <laughs> ไปอ่านข่าวอะไรเงี้ยเหมือนเขาบอกว่าเนี่ยจริงๆอะช้างตกงานอะมันมีช้างตกงานที่เป็นแบบโครงการช้างคืนถิ่นอะที่แบบว่าถ้าเกิดกลับไปอยู่ถิ่นฐานเดิมโดยที่แบบไม่ได้แบบเดินเล่หากินอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเข้าสู่โครงการช้างคืนถิ่นก็จะมีเงินเดือนแต่ว่าก็มีไม่กี่เชือกมั้งในโครงการก็ไม่รู้ว่าตอนนี้แบบแก้ปัญหายังไง
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.